สบายดีพี่น้องเราไปเรามาพี่น้อง มาพอเฮ็ดปวกในแคมเทียงนี่นี่ก็เทียงเฮา อันนี้ก็เดินเฮ็ดปวกนี่
มันก็เดินเทียงเอา
เธอแม่มเนาะแม่ม
พี่น้อง
อันนี้ อ้าวพี่น้อง
เอานอนจ้ะเออไอ้เจ้าเอ้ยขนาดนี้แล้วนอนจ้ะ
ซุ่ม นี่ตัวนี้ตัวนี้ อย่าเข้าเฮ็ดนะอย่าเฮ็ดอย่าเข้าเฮ็ด
ปาดเถอะ
เฮ้ยแม่ม
พี่พ่อพี่แม่เฮ็ดยัง เกิดว่าเกิดอยู่ในนี้
โทษโทษโทษพี่น้อง ความงามเดี๋ยวพาวคำพองบอกให้ฟังบอกให้ฟัง
ตัวนี้ ตัวนี้งาม
อืมจุ่มจุ่มสองดอกสองดอกนะเอ้ยแม่มจุ่ม
เฮาเล เฮาเล เลน่าจะ
พี่มาเก็บตัวพี่ก่อนมาเก็บตัวพี่ก่อน
ไม่
จุ่มจุ่มหนึ่งเอาพี่พี่น้องเอาพี่
หลายทะเล อย่าเห็ดท้อง
อย่าพาอย่าพาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อ๋อ
ใส่
สองเสียม
นี
อ่ืม
พี่น้อง
ไม่ก็ไม่ก็เอาหุ่นเลยไม่ก็เลย
สองดอก
หึ
อย่าเหยียบมันเด้อให้ผู้นึงเก็บผู้เดียวก็พอ
เอาเก็บ
คนเลิกๆเด้ออย่าเหยียบเด้อแม่มูนั่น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 
ไอ้ดาวเก็บใช่ไหมวะ
พี่พี่น้องแม่
โกโลด
คนเลิกๆเด้ออย่าเหยียบเด้อพ่อให้แม่ให้แม่คุดผู้เดียว
เอ้า เท่านั้น
เออค่ะพ่อพ่อพ่อผู้ถอด
ทอด
อุ้ยคือโถคือคือสันแท้
สันมันแข็งดีแข็ง
ฉันบอก ยังยังยังเอามือออกกัน
อุ้ยเจ็บ ดินมันแข็ง เออหักไหม
อืม
งัดเห็ดปวกพี่น้อง
ตุบุตุบุยเลย ไปเลาะหอบที่
อืม บ่ได้
อ๋อ
บ่ได้อีกเนาะเลาะห้องกากาคือเธอ
แม่น
ป้าดเธอกระพง
บ่ปงบ่ปงปงแล้วมันสิบ่ออกได้ปีหน้านะ
เออเออบ่พงได้ชัว โทรไว้อีกแม่ม
บ่ต้องงัดให้มันนะก็ได้ ปาด
แม่มกำลังคิดแล้วอุด
มาได้มาได้ใกล้ๆนี่
โอ้ยคำพองถือดูช่องดอกนะ
นี่
อุ้ยระวังงูดิน
ระวังงูดินเด้อ
คำพองยกขึ้นดูลูก
ยก
ระวังดอกนะ
ยก
ยกขึ้น ยกขึ้นสูงๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราตาข้างเดียวอีก
เรื่องหยุดหยุด ไปสิเอา
โม โมมาบ่เด้อ
โง่มาบ่หอดพี่น้อง
หากมา
เออฮักกับมาบ่ อืม
คุณจิรอให้นก โอ้ย
อยู่พูดนะฉันนะมัน มันเลยบ่มาแล้วซื้อ
อืม
อืมกำลังงัดออกมาพี่น้อง
เห็ดปวก
อ่าเถอะ
แม่นมาเอาแต่ในนี่ก็พอแล้วบ่ไปเสียเมื่อย
จากสิไปเลาะอิหยังอยู่แถวพุ้น
นะบ่บ่ไปเสียเมื่อย
โอ้เป็นหยังเฮ็ดดินนั่นมื้อเช้าน่ะ
แม่แม่ยกขึ้นมาปรุงเบิ่งดู
ได้หยังเฮ็ดดินมื้อเช้านี้ได้นะ
อืมของแม่ โอ้ยนางงามๆเลยกว่าเฮ้ยปรุงเห็นไข่เออ
ไข่ไข่ไข่ยังนะ
มือนี้มือนี้ป้องกันเลย มือนี้มีกางเกงในสีฟ้าโอ้
งัดเลยแม่ม ออกในป่าหญ้านี่พี่น้องเอ้ย จะพาไปดูจักบาท
ป้าดเดี๋ยวพ่ออย่าเหยียบมันได้
อืม
อื
อืมอิหยังนี่ไข่หยังนี่นะ
มความงาม ไม่ใช่แล้วนะคุณพ่อ
ไหน
<laughs>
งัดออกมาเลยพี่น้อง
ระวังเด้อ
ออกอยู่
อย่าพาอย่าพาก็เห็นแม่งัดก่อน
เออไปถอดไว้อืม
ป๊อดดอกนาซะ
เพชรบวกยังวะ
อื
เพชรบวกกิ๊ก
จึกเด้
ม ถอดขึ้นเดี๋ยวหักมันถอดถอด
อย่าถอดอย่าหักถอดเอาถอดเอา
ถอด ถอดคือแม่มนะ
ถอดเอา
ใช่ใช่ตาข้างล่าง
มันมันอันนั้นอันนี้นะ
เฮ็ดปวกมันคือ
มันดินแข็งมันเลยอันนั้น
อืม
ใส่กระตาให้แน่
อย่าพาอันนี้ยังบ่ทันได้ทับคำพอง ให้แม่มครับผู้อยากเก็บนะเก็บ
เก็บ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 
นี่พี่น้อง
นี่
มันยาวนะครับ
ยาวนะคะ
โอ้ย
นะครับนะครับจ้ะอ่านะครับ
นี่
นี่งัดแล้วพี่น้อง
เงานะครับ
อู้
อืม
แตกปัวเลยนี่
เดี๋ยวจะเฮ็ดจ้ะ
อย่าพาอย่าพา
อย่าหักมันทำถอดเลยถอดขึ้นเลยโลด
ถอดถอด
ถอดขึ้น
โอ
ฮือ้
จังสั้นแล้ว
มันติดกัน
เออไปเริ่มมันติดกัน
เอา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 ปวกกันออกเนี่ยค่ะแม่ม
นี่
อืม
ลองเหยียบเถอะ
ยัง
อ
อืม
มันยังมาเกิดอยู่ในนี่เนาะ
ืม อืม
มันใหญ่แต่พูดมาพี่
อุ้ยกระเพาะเหยียบมันได้ยังไงไงกัน
มันใหญ่แต่พูดมาพี่แม่เอ้ยตะกี้มันออกอยู่ทางผู้
ทางไหน
นะทางเดินนะฮันนะ
มัดมัดมัด
แม่น่ะบ่ไปเสียเมื่อยเด้
อ้าว โอ้ยเสียดายเนาะนี่เหยียบมันหักดิ
ฮะ โอ้ยดอกเดียวนะ
สอง อ่ะ
โมได้แต่ยืนเซอร์ <laughs> มันออกได้ได้ได้โมมันคือออกแนวนี้
งงเนาะแฟนเติดเลย อุ้ยมันหัก
หัก
ดิน
ถอดขึ้นถอดขึ้นเออ
อืม
อืม
นี่พี่น้องปลูปิลี่อยู่อ้าวบ่เนี่ย
พี่พี่พี่
เบิ่งพ้อง
ง่ายได้สแมนเติมกัน คุยเดี๋ยว
แข็งๆหนึ่งดินนั่น
เป็นยังออกเนาะ
มันนำออกจนอยู่ข้างเที่ยงเรียรอนี่
อย่าพาอย่าพาอย่าพามันบ่ทันได้มันสิหัก
อย่าเฮ็ดคำพอง
ป้าป้ามันสิหักอยู่
บอกพ้องควมได้พอ
อยู่บ่ได้เก็บได้ เก็บเก็บจ้ะ
นานหักอีกแล้วโอ
นั่น้ ถอดแม่ม
ยบ่ได้
มือเจ้าขี่รถไปเอาเลยนำได้ได้อยู่
ได้เกือบ
ได้
เกือบเต็มตา
ได้เกือบเต็มกระตา
ป้าพอแกงเลยนี่เอาหวัง
เอาในใส่นะ
เอาอยู่บางเรื่อง
เดียว
อ้าถูกเนาะ
ขี่รถไปเอาอะไร
ขี่รถไปเอาทางนั้นนะ
เออ
ไม่แล้วเขามาเอาลำมันที่แหละบักลายนี่ไงล่ะ
ได้
อ้าตรงไหนขึ้นมาแล้วพี่น้องมีดอกดำๆผีมันออกเลยนี่
เฮ็ดปวกยังวะ
ไม่เข้าไปเอากัน
อืม
มันบ่ได้เตี้ยๆนั่นนี่ได้
ดินทรายอันนี้มันออกในดินโพน
ยาวบ่
นี่โป้นี่โป้ไอ้ตีมันอื้อตาสะอ่อน
อือหือ
ก็มันเต็มตาเป็นใหญ่
อือหือื
อ ม อื้อหือคำพองเก็บยังมุน
ดึงเอาเด้อห้ามบ่ต้องอันนั้นเด้อเออดึง
ดูเดือดเลย ดึงขึ้นดึงขึ้นอู้งามมาเลย
เดี๋ยวดอกเดียวสุดท้าย
ฮะนะ
เด้
ลำโพง
เด้พี่น้องกูคือตัวนี้
นี่นี่
ตีนมัน
จึงแสดงว่ามื้ออื่นมันก็บ่โลอีกนี่
อืม เนี่ยบ่ได้ซ้ำได้สองดอกได้แม่น สามดอก
ผู้นี้เป็นลักเป็นลักงัวแบบนี้เขาเอิ้น
อยู่ในกระดับเนี่ย
เอ้ากระดูกกระเดอยู่ว้านั่นก็พ่อนี่แข็งยาวดิ
อืม
อืม
ลงมาลงมา ลงมา
ไม่ใช่นะ
อุ้ยดังกุ้ยอยู่ชู
อุ้ย อุ้ยต้นมันยังบ่ได้พ้น คว้าเอาเด้นี่นี่ เด้นี่ ไอ้
ถ้ามันเป็ดเอามือลูบ
กลอีกอีก เขาสนใจแล้วเขา
เคยยังอ๋องาดิ อืม
มื้ออื่นบ่รู้บ่โลแล้วนี่มื้ออื่นแถวนี้นะ
เอาเลย
มันคือมาออกสาแท้ซุนี่
มันคือบอกออกไปแล้ว
นี่ คันมืออื่นนะบ้านเลยมือ
อืม
อุ้ย
อื่น
ขามันหัก
เสียดายขามันครับ
มืออื่นนะ มันเกือบบ้านแล้วมืออื่น
เออตอนแรกมันก็จะเป็นกรุ๊ปแล้วนี่
มันมันก็ไว้อุ้ย
อืม ว่าจะไปเก็บเห็ดดินยังวะ เอออยู่พุ่นของเห็ดดินเห็นแล้วไอ้แหละเสานี่
เห็นไหวแหละ
อืม
ปลาแดดปลากลาย
บ่เฮ็ดค่ะว่าพี่เขาแน่
บ่
เด้อเบิ่งเดี๋ยวมันจะ สอง
ปลาแตกงามอะไรได้
ปลามีแต่ดอกงามๆ
มันก็ตาย
แม่คุดเลย
ออกไปเบิ่งดูตัวน่ะไป
อ้
แล่น
บาดสีมาน
าวคำพ่อ
เฮ็ดไข่เขาก็ได้อู้ยสมพง
เก็บเห็ดโปแล้วมาเก็บเห็ดดินต่อพี่น้อง โคตร
ดอกเดียวนี่
อืม โอ้ยจะเป็นงานอะไรกันเนี่ย มันบ่ได้เลิกปานนั้นโอ้ย
แต่ว่าเร็ว
โหดโพ
โอ้ยโคตรพ่อหูแต่ไหนกูเก็บให้บวกลายบ่วันนี้จ้ะ
อืม
หมอแบบเห็ดแบบนี้ เก็บให้บวกเลยนะมันบวก
ในห่มค้ามนะเบิ่งอยู่เคยเบิ่งอยู่ แต่มันหลักออก เฮ็ดหยัง ห้องไอ้น้ำมาโลด
แน่ไงดาวอุ้ยเห็ดไข่บน
เก็บไปเนาะหลายหลายได้ เห็ดดินหลาย โพดโพเห็ดดินนะ
ไม่ใช่ดาว จะเห็นว่าบ่งามของเฮาซัก ของเฮานะมีแต่ดอกงามๆบลบบลบ
เอาให้แน่นี่แม่
ของเฮามีแต่ดอกบลบบลบเลย ของเฮาไหนดาวเอ้ย
เดี๋ยว
เล่นทำไม พี่แม่ว่า ห้ามว่า
ปาด
เฮ็ด
งัดพ่องัดโอ้ย มันบ่ได้กินเด้อ
เรียบร้อย
แต่ไปเหยียบมันได้ว่าขะแยงขะแยงอยู่ฮักเฮ็ดได้ได โอ้ยบ่ปานนั้นพอง ยังก็เกินไป
ใช่แม่มันเด็ก นี่ เจ้าที่อ้าปากบ่ฮุบเลย อ้าปากนี่เห็นบ่
ปาดพี่น้อง อย่าเพิ่งเฮ็ดครับ
อย่าเฮ็ดทำอย่าเฮ็ดตัวนั้น
ปาดเฮ็ดพี่น้อง
ถ้าพ่ออย่าเฮ็ด
เฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดอีกพี่น้อง ไปเฮ็ดอีกเอาไฟไปเตะมันหัก
มันบ่แม่นมันเถาอ่ะ
เฮ็ดอีกพี่น้องนี่
เฮ็ดอีกทาง
ทางไหน
ทางนั้นดอกนั้น
อืม
ดอกใหญ่พี่ลึกพี่โลพี่โลพี่ลึก ไอ้โมเห็นบ่เนี่ย
โอ้ย
เก็บเก็บเก็บเอาเก็บเอา
เก็บพี่น้องระเบิดตา
เก็บเอาเก็บเอา
อย่าเฮ็ด
เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา
เก็บลูกเก็บ
จะเห็น มีแต่ดอกงามๆนะ
เอา
เก็บเก็บเก็บนี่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 
อุ้ยเด้นี่
ป้าดกำลังพ่นพี่น้อง
ดู
น่าสิเก็บ
งัดเลยงัดเลย
อุ้ย
เก็บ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  อืมพี่น้องเอ้ย
พ่อพ่อเออหมู่มาเห็นเห็นเห็ดปวก
แม่น อ่าเพิ่นว่าออกไปเท่านั้นบอกว่ามันงงเลยพี่ดาวมาพี่มาพี่
เฮ้ย
เอามาพี่
ขัดโปงไว้ปีหน้ามันบอกออกได้
ห้ามโปงเด้อ
มาดูเสียมนะพอง พอง เอา เอาพอเก็บมาโลเอาพอได้แกล้งนะ
ป้า คนละเงาคนละเงาเก็บเอา
เอาเห็ดปวกมาหลักเอาอยู่แถวใกล้ๆนี่
เฮ้
เดี๋ยวพากำพองไปเก็บไว้ไอ้แม่มพูด
นี่โอ้ย โอ้ย
พามาสิฮักครับ
พี่ลึกพี่โล
มันง่ายมาออกผีอีกเลย
เฮ็ด
อย่าเผาอย่าเผาเฮ็ดเด้อเรามีสิแคบไว้ อืม อืม
อันนั้นมันก็บ่ฮักล่ะ
อืม
อืมไอ้ดาว
อืม
มันหลอกหากับคน
อย่าเผากำพองไอ้แม่มบ่ทันได้ก้นให้ได้น่ะ
เขากดเลยเด้
ก้นแล้ว
อุ้ยหากับพ่นดินนี่น่ะ
อืม
ยังบ่ได้พ่นซ้ำ
ยังบ่ทันพ้นช่างก็มี
น่ะพวกนี้ยังไม่พ้นซ้ำมาคุดเอานี่
ป๊าดโธ่ อยู่นี่นะ พี่น้องอยากให้เบิ่งเด้ ป๊าดพี่น้อง
พอดีเลยเนาะ
ป๊าดโธ่
เนาะเดี๋ยว
จะเป็นดับสุดไป
ป๊า ดโธ่พี่น้อง
เอาไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
งัดทำไม
มีแต่ปลากับปลาพี่น้องวะ <laughs> เฮ้อ
เออเถอะ
แบนเลย
อันนี้ครับมัน
อ้ายพี่น้องเลย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ใส่ของนี่มั้ง
ไปของรถมั้ง
เดี๋ยวน้ำอะ
ดึงออก
เดี๋ยวน้ำ
ฮะ
นี่
เออ
เอาลงของลงของ
เอาละมั้ย
เอาใส่ของรถ
พอได้แกง ปันกันพอได้แกง
นี่แหละ อุ้ยอย่าเข้า
อืม
เอาค่อยจับดอกนี้ก่อน
หยุดฮะบ่อยเอาลงเด้อตัวนี้
พอ
เอาจิรอไปแล้วเก็บของแน่
จะได้ด้วยเนาะ ออกจุละ
อันนี้แม่นมันพอได้แกงเลย
ออกจุละ
<laughs>
โอ้ยเขาพ้องออกอยู่
แล้วได้แกงหนึ่งได้เนาะ
เออโม เออโมจะมา
งูนี่มันสิหักแล้วนะ
จะมาแนวใดอันนี้นะ
เออก็อย่างฉันดูฉันดูยาคูดฟัง
เออ
เออโทษเลย
ป้านี่ป้าลุงเอ้ยโพดกระโพดมงโม่มงแตง
ใส่แม่มันยกไปดู อืมโถเห็ดยังไง
แม่นมาเอาในนี่เนาะ
คนกี่ตัวได้เห็นว่าวันนี้กี่ตัว
เนี่ยเฮ็ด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 บวกแบบ
โอ้ยบ่แม่นจำก็ได้เห็ดปวก
เห็นอยู่นี่หน่อย
อืมเอาเนอะนะเนาะ
หึ
งัดงัด
หมูงัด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 นี่
นี่นี่
โอ้
งัดให้เบิ่งดูหมู
อุ้ย ดอกมัน
เฮ้ย
งัดให้เบิ่งดูหมู
โอ
อื
ว้านี่
้พี่น้อง
ม
มือมืออื่นอื่นเช้าออกมาเบิ่ง
เออมือเศร้ามาจอบเลย
ฮะ
งัดอีกนี่งัดนี่งัดให้ปลาลุงเบิ่งดูนี่ อืมพี่น้อง อ๋อเอามาดูแม่มทอดทอดทอด
ดีเลย
ก็เอาเห็นนี่นี่เอาละ
ทอดทอดทอด
ป๊าดมาแม่นมาเอานี่นี่คนละหมู่กับพ่อเลยได้หน่อยดาว
โอ้ยโทรหามันบ่ติดยังวะอันมันเปลี่ยนเบอร์เลยเฮ็ดปวกนี่
นี่พอได้แกงเลยได้ผุละแกงหนึ่งได้ค่ะ
อืมมันมาหลายออกในนี้
ได้แกงของเลือดดอกเฟี้ยวบาน พี่จงค่อย
จุ่งไว้ดอกเดียวโอ้ย
เบิ่งดู เอาบอกให้ทำไม
เคลียร์หาอีกดูนะรูปรูปห้ามรูปมันกำลังปลูนะ
อืมเรื่องพ้นเนาะ
ว่าวเลยรูปห้าศูนย์ไอพ่อหรือบ่อันนี้
อืม
ถือคอคำพองเลยบอก
เฮ็ดปวกยังคือสีนี่วะ
เกิดขึ้นข้างหน้า
เนาะ
เอาค่ะพี่น้อง หักบ่ใหญ่กับของลุงโม่วะ
เอ๊ะ ไม่พ่ออีกแล้วเอาควายเอาซักจบเออป้านนี่แหละ
มาโยกให้ไปลุงบัง
อ
เออื
ม
เบิ้งกูยกกูดู เอามาเบิ้ง
ได้นี่เอ้ยน้ำ
เออ
เอาขัวเอา เอ้ยน้ำนี่ข้างๆนี่
ไหน ไหน
นี่เอาขัวเอาประเทศเออ
นี่
เดี๋ยวเห็ดเอาอีกแล้ว เอาขัวเอา
วาย
งูเด้อชู
โอ้ยงูใหญ่บ่นี่
งูยังไงน่ะ
อุ้ยทำไม
ขึ้นขึ้น
เฮ้ยกูขี่
ไม่ที่ทมที่แค่มือ
โอ้ยงูก็มีพิษดอก
งูยังไง
งูนี่งูคอเหลือง
ไม่ฮะแล้วแม่ดอกไงนะ ดอกไงอันนี้ของน้องโมอันนี้ของเฮาไอ้น้อง
สำพวกกับเมียเอาโล
เอาเอาผัวเลยเอาเมีย เอาผัวไปแล้ว
<laughs>
เอาผัวไปแล้วอ่ะ
พี่ลูกพี่ลูกเขามาหาเขามาเตะถอดกับบุเห็นเนาะเขาคือบุเห็นตาเส้นเลนมาหามัน
บ่มีดอกมือมันคือมื้อวานนี้ยังบ่ทันขึ้นซับ
คืนจะโต้ดอกใหญ่ๆค่ะ
อืม อ๋อเป็นยังไงเสือ
ดาวการเสียเฮ็ดไว้นะ
เฮ็ดดินก็เต็มอยู่ยังบ่ได้เอามันอยู่
มีแต่ดอกบลมบลม
มันจะดอกใหญ่ๆ
โอ้ยพาแม่ผัวมองยังไงอยู่
โอ้ยฮะเออมึงเห็นอีกแหละ
เออ
มือพาแล้วพอยังขนาด
นี่นะลูก นี่นะ
เออรูปเอา
มือไม่มือกูไม่ได้แข็งแรงพอ
รูปเอาแม่รูปเอา
ห่วย
นั่นนะนี่คือบ่รูปเอานี่เอานะแม่
เออโอ้ย
อืมไม่รี
อ่ะ
อืม
นะนะ นะ
ลูกเอาเถอะพอหาอยู่ป่วยยังกับข้าก็นะ
เขาอยากงูเด้ ครัวเอานะฮะวะ มันเป็นอะไรแท้
มื้ออื่นยังมาเอา
ไปครัวเอาในมอง
มื้ออื่นมื้ออื่นก็มาเอา
มีมีไอ้ด้ามาเบิ่งงู
หือ
งูมันคือแดงแดงเลยนี่วะ
มันคอแดง
เอาโซ่มันคือสีแดงเบิด
ห้อยลืมมันกระแดงหมดเลย งูมาเผาเห็ด งูสองตัวนะตะกี้วิทย์เนาะ
เนาะ งูสองตัว มันมาเผาเห็ด มาให้มาเอาที่ซกมึง เด้เอาตัวเขาเนี่ยนั่นเลยเนาะไอ้ดาว
อืม คิดว่าเขาตัวขึ้นติ
อืมหนูเขาตัวคืน
อืมตัวอะไรนี่ของจริงมาแล้ว
เจอหน้าพักว่ะอุ้ยเฮ็ดมันคือเฮ็ดดีเด้แกเฮ็ดเฮ็ด
กูเลยเนี่ยที่เชื่อเลยเรียนตัวกูนะ ก็บอกเป็นอะไรเลยเนาะ
แต่เก่ามันนอนนี่แหละ พ่นนี่แหละแต่มันย้ายไปพุ่นมันเนี่ย
ไม่ขาวอะไรกูแท้
อืม
บ่เด้แต่มันเห็ดนั่นนี่เด้จิบจิบจิบ
อุ้ยนี่นี่นี่น้องโม
โอ้มันขอเฮ็ด
โอ้ยคือน้อยแท้
อุ้ยพี่น้อง
นี่นี่เบิ่งนะเบิ่งเขาสิเสีย
คือน้อยแท้โม คือน้อยแท้โมสี่ดอกนึง
อุ้ยงามมาลิ
ไอ้ไอ้ดาว
เป็นตัวนี้
ทำไมเขาไม่เห็นไอ้ดาว
ปืนเอางามๆดู
ทำไมเขาไม่เห็น
ปืนเอางามๆดูสิ
เขามาแล้วนะเดี๋ยวนี้น่ะ
แค่ผู้
เขามาเลยได้ไอ้ดาวเนี่ยนี่นะไอ้ดาวเว้ย
บ่
โอ้ เศร้าอย่างมาไอ้เด้เศร้าอย่างก็ถูก
มันอยู่ในใบไม้ ครับเอา
อืมเด้สองอย่างเสียดายเนาะ
เสียดายยังมันก็เห็นคือเก่านะ
เฮ้ยดาว บ่เสียดายที่เราบ่เห็นน่ะเด้
<laughs>
เขาเลยบ่มีคนย่องเฮาหั่นเด้
เออ เดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวเตรียมของเนี่ยเอาไปเอามา
ว่าใครก็บ่มาอีกเนาะ
คันแม่นนั่นโม่มาผู้เดียวจักสิขุดฮอดไสจิหล่อสิฮอดมาฮอดพี่ดอกเนาะ
อืมเมื่อวานทำกันสีมือ
สิลังสิเมื่อแหละ
เลยไว้ได้เฮ็ดปวกมาก็เล่นดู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 มาเบิ่ง
ได้พอได้เกี่ยว
ปะแปไปเอาเห็ดดินปะมีแต่ดอกเบิ่นเลิบเบิ่นเลิบ
ไปปะ เฮ็ดดินก็บ่พาบ่ได้ละบัด
อยากได้ให้ได้เดี๋ยวเสื้อแลนไปใส่อยู่นะ
เก็บเก็บเก็บ บ่เอาบ่แม่มาแม่เก็บมาแม่
เอาละ
มาซะ
เต็มตาให้
ฮะ สิเอาเอง โอ้หมุนดิปุ้ยฟองเห็ดลูกนี่ อืมจับอีกแล้วฟอง เห็ดดิน
ตอนนี้ เอาเห็ดปวกเอาเห็ดปวก เอาเห็ดปวก ฮะ เห็ดปวกเอาเห็ดปวก
บ่พอแล้ว ดอกงามๆ
เห็ดไข่
ไปเบิ่งเด้อในห่มอันนั้นนะ ห่มช้างห่มคามนะ นี่แหละพี่น้อง
งาม
มันบ่ได้หลายดอกที่จริงแล้ว
ฮะ
อยู่พื้นมันมีทั้งหลายอย่าง
อืมบ่มันเกิด อันนี้แหละไอ้ดาวคนฉลาดไปหาหยังมาใส่เพื่อนมันละกาไปหาเอาเห็ดปวกมาใส่ข้างหน้ามัน
เออ
ครับ
เวลาอะไรพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้อง นี่เฮ็ดเฮา ไปแล้ว
เรื่องนี้